ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับผม GOG ก๊อกน้ำกันอีกแล้วใช่แล้ว GOG ก๊อกน้ำเปิดไฟแป๊บ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox ในใหม่ที่ชื่อว่า Blox Fruit วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสนะฮะ เย้ดีใจกันไหม ใช่ใช่ใช่รหัสนี้ก็แบบเอาเร็วๆเลยนะครับ1 นาที รหัสนี้มีโมจิตื่น ทุก skill ปับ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 นี่ ทุก skill จริงๆนะครับไม่ได้โม้ มีเคียวสอง skill หมัด God Human ใช่แปลว่ามีทุกหมัดนั่นแหละ เป็นไง แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับบีเซนโตแล้วก็อีกมากมาย ไอของด้านในจะไม่มีเสียงนะฮะ เอ้ยไอคลิปนี้จะไม่มีเสียงเกม มีแต่เสียงพูดฮะไม่ใช่หรอก พอดีผมขี้เกียจ โอเค แล้วก็มีของดังนี้อีกมากมายใส่กล่อง มีนี่แหละครับ มีเลยนี่ เอาไปทำเผ่า VC ได้ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคชวบงั้นผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย